โอเคอธิษฐานขอบคุณมากที่หยอดนะ มาได้นะครับที่ดูอยู่นะครับไม่ใช่มายากลไอสัตว์แต่มันคือเรื่องจริงแต่กูทำให้เหมือนมายากลไหนเหี้ย จริงๆคนมองไอ้ทอล์กโชว์แล้วไอ้สัตว์มันทำได้หรือเปล่ามึงมาดูเองไอ้เหี้ย มึงไม่รู้หรอกกูทำได้ไม่ได้ แต่กูสร้างให้เห็นว่ากูสร้างได้นะอยากที่ไม่เรียกค่าครูเนี่ยแต่กูสร้างได้ จะสร้างให้สวยเลยอ่ะอธิษฐานอีกคนนึงนะไอ้หนู เก็บไว้ โอ้โหไอ้เหี้ย ต่อไปก็แม่แล้วเนาะแม่ชื่อน้ำอะไร ขันอะไรนะ ขันเงินขันทองโอ้โหแต่ละชื่อนี่มีทองมีเงินมีเพชรเนาะ ภาระกูจริงๆ แค่นี้เขาจอดอยู่กลางถนนแล้วรถไอ้สัตว์ นึกว่าเด็กวิ่งตัดหน้าแล้วมั้งผ่านไปผ่านมานี่ก็จอดแล้ว เอาถือนี่ก่อน ต้องตามนะพุทโธอรหัง
พุทโธอรหัง
อรหังพุทโธ
อรหังพุทโธ
ท้าวเวสสุวรรณโน
ท้าวเวสสุวรรณโน
พุทโธอรหัง
พุทโธอรหัง
กัมมโตเมตัง
กัมมโตเมตัง
กัมมพันธนัง
สัมมาพันธนัง
จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
จุติจุตัง
จุติจุตัง
อรหังจุติ
อรหังจุติ
ปล่อยเกิดนะเอามาอีกเรื่องนึงไป ถ้าเกิดไม่ไปก็บ้านหรือว่ากลับบ้านหรือว่าไปนี่
ให้อยู่กับอาจารย์
ว่ากูหมดเลยไอ้เหี้ยเริ่มเยอะมึงรู้ว่าตอนนี้มันเยอะมากเลยนะ อันนี้ ไอ้สัตว์จะเยอะกว่าเขาเหล็กนะเนี่ยมา ไหนให้แล้วไหนใกล้นี่ หลับตาพนมมือทำจิตให้เป็นสมาธิยันลืมตานะห้ามลืมตาขาดนะห้ามฝืน วิญญาณเด็กน้อยอีกหนึ่งดวงจิตที่กำลังจะไปผุดไปเกิดต่างๆได้เกิดไปเกิดได้ขอให้ไปเกิดนะขอให้ลงมาจับร่างแม่นะขอให้มานะผมจงมาลงมาลงมาหนูลงมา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 หนูลงมาลงมาลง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 มาลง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 มาที่เหลืออยู่ลงมาลงมาลงมาลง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 มาลงมาลงมาลงมาเลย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 ลงมาก็ร้องออกมาให้กูได้ยินร้องมาดังๆร้องมาร้องมาลงมาลงมาเอาลงลงลงจะไปเกิดไปผุดไปเกิดก็บอกมาถ้าไปได้ก็ไปนะเอาเอาเอาลงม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 าลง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 มาหนูลงมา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 เอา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 มึงได้ไปเกิดหรือยังเนี่ยจะไปไหม ไปได้ยังไอ้หนูหรือยังไปไม่ได้ ฮะ เอาลงมาลงมาลงมาลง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 มาลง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 ลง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 โอ้โหเอาเอาโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมีเยอะนี่หว่าไอ้สัตว์เอา มึงจะไปเอาให้เด็กก่อนหลีกให้เด็กก่อน ให้เด็กก่อน โอ้เด็กก่อนเด็กก่อนเด็กเด็กก่อนให้เด็กก่อนนะเอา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 จะไปหรือเปล่าไอ้หนู ไปได้ยัง ไปได้เปล่า หรือว่าไปเกิดได้ไหมเนี่ย ได้แล้วเห แน่ต้องไม่หลอกกูนะ ไปพูดไปเกิดนะ โอเคไหมหรือจะอยู่ที่หุ่นก่อนแล้วอยู่นี่แม่งไม่เอาแล้วแม่มึงทิ้ง ไอ้เหี้ยแม่งไม่เอาแล้วโอ้โหโอ้โหอานามีเยอะเนี่ยไอ้สัตว์ เอา เหี้ยไปไม่ได้หรอกนี่เอาอยู่หุ่นแล้วกันนะมึงนะ ไอ้หอกหักพระแสงของเงาเด็กมาก่อนนะอย่างอื่นค่อยว่ากัน จิลาพร โอ้โหไอสัตว์ทั้งเด็กทั้งอะไรนะแม่งเหี้ยเยอะไปหมดเลยไอสัตว์ เรียกให้เด็กก่อนอีหอกหัก มึงไปได้ยังเอามึงไปเกิดได้หรือเปล่าล่ะ ได้ไม่ได้มึงบอกกูแค่นั้นแหละ มึงเอาให้ครบก่อนนะ กูรอมึงก่อน จิราพรสมบูรณ์โอ้ชื่อจิราพร ไอชื่อมันหรือว่าชื่อเด็กวะอ้าวไอสัตว์ อีเหี้ย เด็กข้างหลังครับน้องซีอ๋อน้องซีว่าเป็นน้องซี่เหี้ยน้องซีนะ น้องซี เอา ซีจะไปเกิดหรือซีจะอยู่นี่ สงสัยจะได้อยู่นี่แหละแม่มึงทิ้ง แม่ไม่เอาแล้วสมน้ำหน้า เหี้ยอยู่กับกูนี่แหละ น้องซี โอ้โหอีหอกหัก มึงเป็นกุมารทองชอบเต้นชอบลำหรือไงวะอีห่านะน้องซีนะ ยาถาโกเกสาโลมานะทันตา วิสวะปุตตะปะเจตะมัน มาอยู่นี่นะหุ่นนี้นะมาอยู่นะหุ่นนี้นะมาอยู่ เอา โอ้โหน้องซีไอสัตว์มาให้เต้นให้พอสรุปกูได้มาอีกแล้ว ใครเอาไปเลี้ยงมั้ง โคตรเด็ดเลยไอ้เหี้ยใครชอบกุมารทองเนี่ยไม่ว่านะชื่อน้องสี่นะ เหมือนกุมารทองอ่ะเป็นลูกอีนี่เอาไหม เอาไม่เอา ไม่เอาเด็ดกว่ากุมารทองคลายอีกไอ้สัตว์ถ้ากูขายจีนนี่แม่งน่าจะดีนะกูทำเนี่ยนะ เรื่องวิชาเล่นผีเมื่อก่อนนี้แม่งสามารถใช้ได้ ดีมาก โอ้โหไอสัตว์ยัง มาอีกองค์พญานาคมึงจะเลื้อยไหมไง มึงจะเลื้อยไหม เอาอีหอกหักยังไม่ครบไอสัตว์ตันเอามึงอีเวนกูขี้เกียจเปิดเพลงติดลิขสิทธิ์ไอสัตว์เดี๋ยวช่องบิน เวน เอาโอ้โหเฮีย ยัดเป็ดเอาลงโอ้โห ออกยากเหลือเกินนะเอาเถอะค่อยๆถอนค่อยๆไปแล้วกันองค์ต่างๆเดี๋ยวค่อยมานี่เอาเด็กก่อนนะเอาน้องสีไว้นี่ก่อนแล้วกันนะให้เขาไปล่ำลาลูกเขาก่อน รู้ไหม เขาจะทิ้งลูกเขาแล้ว เฮีย ลูกเขาจะทิ้งแล้ว โอ้โห มนุษย์ก็แปลกเขาเสือกกลัวนะไอ้เหี้ยลูกตัวเองแท้ๆมีไหมใครที่มีลูกกงลูกกอก8-9 เดือนหลุดจากในท้องเองนะกูเอานะไอ้เหี้ยอย่าไปทิ้งนะกูรับ ชอบเลยอย่างนั้นแหละ อย่ารอให้เวลาเขานิดนึง โอ้ย มึงนอนลำก็นอนได้ นะ แม่อีเวนมึงนี่เป็นผีนางรำได้ไงวะไอสัตว์เชิญพญานาค รามแสงเดือนไม่ได้อีกไอสัตว์ที่ติดลิขสิทธิ์ ไม่ได้เฮียอะไรทั้งนั้นเลยตอนเนี้ย Facebook แม่งลิขสิทธิ์เยอะเหลือเกิน กูติดโทษแหละ จากเดือนแม่งไอ้เฮียหลักแสนตอนนี้เหลือหลักพันในสัตว์ลิขสิทธิ์บานกระเทือกหมดไอ้เฮีย เซ็ง โอ้โห คิวกูเยอะไอ้เหี้ยมึงดูคิวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไอ้โจ คิวอะไรแล้ว โอ้โห ถ่ายได้ไม่เป็นไรมึงจะอัดวิดีโอไปลง TikTok อะไรได้หมดแหละเชิญ โอ้โหเอามึง
ว่า37
แบนปรับเลย โอ้ยวันนี้แม่งนัดกันมาส่งเด็กเว้ยไอสัตว์เลย เนาะนัดกันดีแล้วนี้แปลกดี
อ๋อ
เอามาแล้วไอ้เหี้ยอาจารย์ออยนโก้นี่มาไวเว้ยไอ้เหี้ยสยโยบันท่าเนี่ย โอ้โห กูรู้แล้วจ้าเดี๋ยวมาคราวหน้าเดี๋ยวมาลำนะจ้าโอเคไหม ค่อยๆถอยเถอะจ้านะรู้ไหม แหม ค่อยๆถอยเด้อ เด็กไปแล้วตอนนี้แหละเอาไอ้นี่มันเคยมาโดนกูตียังวะเนี่ย เอา เพราะเดี๋ยวนี้ต้องมาเสริมดวงอีกใช่ไหมแว่นเนี่ยนะ เอา แว่นเสร็จแล้วใครต่อคิว อันนี้มามีขันมาหมดนะอ๋อไม่ใช่นะ อ๋อขันกลับบ้านเอาตุ๊กตาไว้นี่แหมอีสัตว์งกขันนะอีเหี้ย
เอาขันทำลายขัน
ฮะ
จะทำลายขัน
ฮะ
ทำลายขัน
จะทำลายทำเหี้ยอะไร
แล้วไปถอนขัน
ถอนขัน
ถอนแล้วมาไง
อ๋อจะเอาขันให้เขา
ถอด
ถอนขันแล้วไม่เอาขันกลับบ้านเหรอ อ๋อคนละขันกันเหรอ
คนขันกัน
อันนี้อ๋อมึงจะถอนขันคนละคน
คน
โอ้ยเหี้ย
ขันนู้นอยู่นู้นแล้ว
อ๋อขันนั้นอยู่นู่นแล้วเพียบ เอาละกูได้ขันมาล้างตูดแล้วไอ้เหี้ยเยอะจัด เดี๋ยวกูไปใช้ห้องน้ำอะไรไปล้างตูดกัน ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย มึงลากไปหน่อยดิ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆประคองเขาไปลำข้างๆแล้วกันได้ต่อโอ้โหเอามาญาติพี่น้องมานี่เร็วประคองเขาไปลำข้างๆหน่อยเร็วโอ้โหเขาไม่ยอมออกสักทีว่ะ
อะไรกัดแก้วอะไรแก้ว
ไม่รู้ตอนนั้นเอาค่อยๆประคองไว้ข้างๆหน่อยลำข้างๆหน่อย ไม่ใช่น้ำเพชรไปแล้วอันนี้น้ำอะไรไม่รู้น้ำเน่าน้ำคำน้ำโคลนก็ไม่รู้งั้นน่ะ โอ้ไป โอ้ แบบให้เขาไปลำหน้านู่นเลยหน้านู่นน่ะ
การนี้ผูกไว้เลย
มึงรอเขาก่อนโจโอ้น่ะเขาไปลำหน้าลำแถวนั้นแหละแล้วก็นอนลำแถวนั้นแหละไอ้นั่นก็กลัวนอนลำนะนอนแบบ รอก่อนให้นอนลำเอามา ให้นั่งลำรอนอนลำอยู่นั่นน่ะ ก็ลำมันจริงๆไว้ลำไม่ออกด้วยเอาไป อ่ะเขียนเลยหนู โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้เหี้ยมันนั่งร้องไห้ได้สัตว์ มึงมีอะไรก็พูดกับคนข้างๆก่อนแล้วกัน นะมีอะไรมึงนั่งพูดกับคนข้างๆก่อน เอามึงคุยกับมันในแว่นไอ้เหี้ย ไม่ใช่แว่นนี้แว่นนู้น เอามึงคุยอะไรมึงก็คุยกับมันนี่ คุยได้ขอหวยขอเหี้ยอะไรขอเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยขอเลขไปมึง ถ้าเกิดบอกผิดกูจะจับถ่วงน้ำเนี่ยไอ้สัตว์ ขอให้อะไรวะ
หมดหนี้หมดสิน